คณะออกตนศรัทธาทุกท่านนะครับได้ไหว้พระกล่าวคำถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ เป็นลำดับต่อไปนะครับ ทุกท่าน ได้ยินเสียงแล้วก็พร้อมนะทุกท่านทุกคน จะได้บูชาพระ นะพร้อมกันนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา ทุกท่านว่าตามนะครับพุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามา กับพลังสมาพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับลำดับต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะทุกท่านว่าตามนะครับอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติมิตร มีบิดาและมารดา ของข้าพระเจ้าเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สา ธุ
ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ อยัง ปฐมภาโค มหาเถระสปาปุณติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ภิกขุจะสมเนราจะคหัตถาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะสมเนรานันจะคหัตถานันจะยะถาสุขังปริภุญชันต
สาธุ
ุ
นิมนต์พระคุณเจ้า รับประเคนภัตตาหาร ขอ อนุโมทนา ญาติโยมทุกท่านเนาะ ช่วยกันถวายภัตตาหารเช้าวันนี้ ถือ <coughs> เป็นวันก็เรียกว่าอยู่ในวันช่วงของการ รื่นเริง 12 13 14 3 วันนี้ เป็นวันแห่งการหยุดการทำงาน แต่บางคนก็ยังทำงานอยู่ แต่บางคนก็หยุดเพื่อที่จะ มารื่นเริงบันเทิงใจ พักผ่อนก็เรียกว่าเป็นการพักผ่อนใจ ที่จริงแล้วก็คือ หากำลังใจให้ตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้ไปหาอะไรละ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าความบันเทิง ความสุขกับการอยู่ครอบครัว เพราะฉะนั้น ภายใน3วันนี้ก็กอบโกยความสุขอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็ทำภารกิจต่อ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานของเรายังมีต่อ นะชีวิตก็ต้องดำเนินการต่อไป นะ เพราะฉะนั้น วันนี้โยมก็มาร่วมกันทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็บอกว่าความสุข ความสุขหมายถึงอะไร ความสุขก็หมายถึงว่าอารมณ์ในเชิงบวก ความพึงพอใจ สิ่งที่ เกิดขึ้น ก็เรียกว่าความสุข สุขจากอะไร สุขการอยู่จากภายในครอบครัว สุขจากการทำงาน สุขจากการ ทำบุญเข้าวัด สุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนจะเกิดจากความสุข สุขจากการบริจาคทาน สิ่งใดที่แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า อารมณ์ในเชิงบวก เมื่อเราทำไปแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดความปิติ ความยินดี ให้เกิดอารมณ์ความสุขในด้านจิตใจ การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าแสวงหาความสุขให้ใจ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ความสุขย่อมที่จะ มีหลายแนวหลายทางในการที่จะหวยหา คนเรามันมีความสุขที่แตกต่างกันออกไป นะ ก็เรียกว่าความสุขในด้านอะไรล่ะ ก็เรียกว่าความสุขในด้านทางโลก กับความสุขในด้านทางธรรม ความสุขในด้านทางโลก นะก็เรียกว่ารื่นเริงบันเทิงใจ มีการละเล่น มีการ อันนี้ก็เรียกว่าความสุขในทางโลก ความสุขที่ได้เกิดการไปเที่ยวเตร่หาเพื่อนฝูง นะ แต่ในขณะเดียวกันความสุขตรงนั้นมันก็ปะปนมาด้วยความก็เรียกว่า สิ่งที่ไม่ดีตามมาด้วย เพราะว่าอะไร ถ้าเราหาความสุขอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นในเรื่องของมึนเมาอยู่แล้ว ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า ไม่ดีเข้ามาปะปนอยู่ แต่ถามว่าความสุขไหมก็ความสุขอยู่ แต่ความสุขที่ยังอยู่ในความดิบๆก็เรียกว่ายังสุขไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าความสุขที่สมบูรณ์ก็คือความสุขที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็เรียกว่าความสุขในทางธรรม ความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นความสุข ย่อมที่จะหาหวยหา คนเรานั้น ไม่มีใครหรอก ไม่อยากได้ความสุข อยากได้กันทั้งนั้น แต่ความสุขนั้นใครจะ ขวนขวายหาได้ในด้านใดเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลาย นะ ก็เรียกว่าการที่เรา มีอารมณ์ในทางบวก บวกในทางด้านใด ไม่ว่าจะประเพณีวัฒนธรรม การดำเนินชีวิต ล้วนที่จะ มีความสุข มีความทุกข์ นะ ปะปนกันไป เพราะฉะนั้นเป็นรสชาติของชีวิตนี่ก็เรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าเราไม่รู้จักร้อน ไม่รู้จักหนาว ไม่รู้จักเย็น ไม่รู้จักอร่อย อันนั้นก็เรียกว่าจืดชืด นะ มันมีทั้งเค็มบ้าง หวานบ้าง เปรี้ยวบ้าง นะ มัน ก็เรียกว่ารสชาติทั้งต่างที่มันได้รับนั้นนะ ก็เรียกว่ารสชาติของชีวิต นะ ให้เรียนรู้ นะ บางคนก็ชอบเผ็ดบ้าง บางคนก็ชอบจืดบ้าง บางคนก็ชอบหวานบ้าง นะ แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าอารมณ์ต่างๆ เมื่อได้รับเข้าไปแล้ว จิตใจเท่านั้นที่จะรับรู้ นะ บางทีเนี่ย คนชอบก็ชอบ คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ ถ้าคนชอบก็ถือว่า ความสุขไป แต่ถ้าคนไม่ชอบ ก็ถือว่า ความทุกข์ไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนเรา ถ้าอารมณ์ดีมันก็มีความสุข ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็มีความทุกข์ นี่เรียกว่าความสุข ความสุขในเชิงบวกก็คือคิดในทางที่ดี ทำในทางที่ดี ไม่เป็นผลกระทบต่อตนเองและบุคคลอื่น เพราะฉะนั้น สุขใดก็แล้วแต่ เมื่อเราทำแล้วไม่เป็นผลกระทบกับบุคคลอื่น เราก็เป็นความสุข ทำแล้วให้เจริญเติบโต พัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นอันนี้ก็เรียกว่าความสุข สุขในครอบครัวสุขในสังคมและก็สุขใน ก็เรียกว่าสุขในใจจริงๆสุขในการที่เราประพฤติปฏิบัติ ในหลักในศีลในธรรม ทำนองคลองธรรมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติมาร่วมกันทำบุญมาร่วมกันในการที่จะพัฒนาจิตใจยกระดับเขาเรียกว่ายกระดับจิตของตนให้สูงขึ้น ขจัดในอารมณ์ในใจ ก็เรียกว่าอารมณ์ที่มันซับซ้อนมันลึก ลึกเข้าไปในใจนั้นขจัดออกไป เพราะฉะนั้นการทำบุญก็คือเป็นการ ก็เรียกว่าเสียสละ หรือการ ก็เรียกว่า ในเรื่องของความตระหนี่ของตนเองให้หลุดพ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายที่ ทำแล้วให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองคำว่าตนเองก็คือความสุขนั่นเองเกิดประโยชน์ต่อสังคมก็คือ ในการที่จะส่งเสริมในการที่จะให้สิ่งเหล่านั้นเจริญเติบโตขึ้นได้ ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนเนาะ ให้เข้าใจว่าความสุขนั้นก็คืออารมณ์ในเชิงบวกความพึงพอใจที่เราทำ อันนี้ก็เรียกว่าความสุขอย่าง ที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นก็ อันดับต่อไปก็คงจะพาท่านเนาะ จะได้สวดอิติปิโสเพื่อที่จะ เจริญภาวนาในเรื่องบุญเป็นอันดับต่อไป อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวปโนสานังพุทโธ ภะคะวาติสวะคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันติ ติโก อาการิโก เอ หิปัสสิโก โอปนายโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ยปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะ ติ
จตาริปุริสายุ
คานิอัตตปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
โฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทังกินายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาปุเวนโย อินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติ
ตัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ดะหุนาย
โย ทัก
กินาย โย อัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสส ติ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังบุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น
จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสามด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอานุภาพแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ทั้งปวง จงมาเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมานำมาซึ่งความสุขแก่ท่าน สังคมครอบครัวและสายงานของท่านและไซขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาม จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
ปิติโย วิวา
จันโทสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสิ เรสเนจังโบตาปัจจายโน จัตตา โร ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโก วันนวัตโกสุขวัตโก โหนตุสัพพดาโดกโรภกยาเว ราโสก สันตุจุปัตวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต จะสาจยสิติทานังลาปังโสเตียมภกยังสุขัง
พรัง
สิริอายุจวันโนจะโบกังโบติจยสวาสตวา สาจะอายุจะจีวเสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคารังรากันตุสัมปเทวดาสัมปพุทธา นุภาเวนัสดาโสเตภวันตุเตภวตุสัมปมังคารังรากันตุสัมปเทวดาสัมป ธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคารังรากันตุสัมปเทวดาสัมปสังฆา นุภาเวนัสดาโสติ ภาวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปินทาปาตังปฏิเสวามิ เนวดวายนามาดายนามันทนายนาวิภูสนาย
ยาวะเทวะอิมา
สกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยาโนกายา อิติปุรานันจะเวทานังปฏิอังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิ ยาตาราชเมภาวิสติอานาวจตาจะปาสุวิหารโรจาติ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริภุญชถะภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภค เพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับได้ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนคณะผู้ปฏิบัติธรรม ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ก็ในลำดับแรกขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมก่อนนะครับผมเรียนเชิญครับ หลังจากนั้นก็เป็นคณะออกตนศรัทธา พี่น้องชาวบ้านนะครับคณะทำงาน พิจารณาอาหาร นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับผม วันที่ 19 นะครับวันที่ 19 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกา ก็ จะได้ทำพิธี รดน้ำดำหัวส่งน้ำพระนะครับส่งน้ำครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรไผ่ก้องนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับวันที่ 19 นะครับ 19 16 นาฬิกา 4 โมงเย็น นะครับผมก็ขอกราบอาราธนานิมนต์แล้วก็เรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาทุกท่านนะครับ ครับผม